ธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโต เรื่องกรรมฐานที่แท้จริง จิตที่เราฝึกมาดีแล้ว พอเรากำหนดแล้ว จิตจะตั้งมั่นของมันเอง โดยธรรมชาติของจิตที่ฝึกมา แต่ถ้าโยมไม่ค่อยฝึกจิต ปล่อยปละละเลย ไม่มีสัจจะ ไม่มีระเบียบวินัย แต่ถ้าบุคคลที่เจริญมนต์ เจริญภาวนาเป็นนิจ แล้วไซนั่นแหละ เท่ากับว่าผู้นั้นได้เจริญศีลอยู่บ่อยๆ เมื่อการที่โยมจะมาประพฤติปฏิบัตินั้น อุปสรรคในการปฏิบัตินั้น ที่จะมีอะไรมาขัดขวางมันก็มีน้อย คนที่มาปฏิบัติแล้วข้ามนิวรณ์ไม่พ้น มีแต่นิวรณ์นั้นมาถาโถมใส่ ก็เพราะเหตุว่า ขาดจากการเจริญเมตตาจิต แผ่เมตตาจิต ขาดจากการอธิษฐานจิตบารมี ขาดจากการข่มจิตข่มใจ ข่มต่ออารมณ์ที่เกิดขึ้น กรรมฐานไม่ใช่ว่ามาประพฤติปฏิบัติ ในตอนที่เรานั้นมาเข้ากรรมฐาน แต่กรรมฐานที่แท้จริง เมื่อเราออกสู่พ้นจากฌานที่มันจะข่มอารมณ์ได้แล้ว เมื่อมันมีอารมณ์มากระทบมีผัสสะแล้ว พออารมณ์ที่เกิดความพอใจไม่พอใจเกิดขึ้น เราก็สามารถมีสติกำหนดรู้เท่าทันนั่นแหละ เขาเรียกว่ากรรมฐาน เป็นการรู้เท่าทันในอารมณ์ มันก็เกิดการงานของจิตอย่างนี้แหละ เกิดการเมตตา เกิดการให้อภัย เกิดอโหสิกรรม อย่างนี้เป็นผู้ที่ว่า ผู้ไม่เอา ไม่ใส่ใจ ไม่แยแส ไม่ปรารถนาจะเบียดเบียน ไม่ปรารถนาจะอาฆาตพยาบาท คือให้อภัยกับบุคคลทั้งหลาย เมื่อเราฝึกอยู่อย่างนี้บ่อยๆ การเมื่อจะมาเจริญกรรมฐาน อุปสรรคในการประพฤติปฏิบัติธรรมนั้น มันก็มีน้อย การที่ฝึกขันติหันธรรมไปแล้ว จะรู้ได้อย่างไรว่าการประพฤติปฏิบัติของเรานั้นมันก้าวหน้า และมันใช้ประโยชน์ได้จริง ก็ต่อเมื่อมันมีอารมณ์ มีผัสสะมากระทบจิต มากระทบกาย ก็ให้เรารู้เท่าทันในสิ่งที่เกิดขึ้น นั่นเรียกว่ากรรมฐานทั้งนั้น เป็นการงานของจิต เพราะผู้ที่ฝึกประพฤติปฏิบัติในพรหมจรรย์ เจริญสติอยู่ ก็ได้รู้ว่าสติตัวเองนั้นเป็นอย่างไร เท่าทันอารมณ์ที่เกิดขึ้น ที่ผัสสะมากระทบหรือไม่ แล้วละอารมณ์ได้ทันหรือไม่ กำหนดรู้ทันหรือไม่ จิตเรามีเมตตาเพียงใด ความอาฆาตพยาบาท ความโมโหโทโสของเรานั้น เราละไปมากเพียงใด ความยึดในอารมณ์ทั้งหลาย เมื่อเราปล่อยวางได้ ละได้เท่าทัน เขาเรียกว่า จิตเราปล่อยวางไปได้มาก แต่เมื่ออารมณ์ใดมากระทบแล้ว เรานั้นยังละยังปล่อยวางไม่ได้ แสดงว่าจิตเรายังไม่ปล่อยวาง เมื่อเราจะมาฝึกจิต มันก็เป็นการบังคับจิตนั่นเอง เป็นการไม่จริงใจต่อการประพฤติปฏิบัติ ความจริงใจต่อการประพฤติปฏิบัติ เราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวง ว่ามีภพย่อมมีจาก มีเกิดย่อมมีตาย มีความพลัดพรากเป็นของสิ่งทั้งหลายนั้น ยึดถืออะไรไม่ได้เลย การที่เราจะเจริญภาวนาจิต เจริญสมาธิ จิตเราต้องปล่อยวางให้เป็นธรรมชาติ คือไม่สนใจในโลกนี้ ไม่ยึดในสิ่งใด ไม่เอาอะไรนั้นเป็นสาระ เอาแต่กำหนดรู้ลมหายใจ และรู้อยู่ที่กาย มีองค์ภาวนากำกับเป็นที่ตั้ง ไม่นัดหมายไม่กังวล เขาเรียกว่าวางภาระที่ผูกพันไว้ทั้งหมดแล้ว เพราะว่าภาระที่ผูกพันนี้ถ้าเราวางไม่ได้ ลูกก็ดี ผัวก็ดี ทรัพย์สมบัติก็ดี เวลานัดหมายก็ดี ล้วนแล้วแต่เป็นเครื่องพันธนาการ ผูกมัดจิตทั้งนั้น เมื่อเราปล่อยวางสิ่งเหล่านี้ออกไปได้ จิตนั้นมันก็จะสงบ มันก็จะเข้าถึงความว่างของมัน โดยปกติของมันเองขอบคุณธรรมะดีๆ จากมูลนิธิเมืองธรรมพรหมรังสี สมเด็จพระพุฒาจารย์โต